วันนี้ครูเคสมีถ่าย photo shoot มีความรู้สึกว่าอยากจะใส่เสื้อผ้าที่มันเป็นตัวเองคือชอบความ neutral หรือสีที่มันเรียบง่าย สี earth tone อะไรประมาณนี้ สีน้ำตาลอ่อน สีครีมเนาะกับสีขาว มันก็ดูธรรมดาธรรมดา แล้วความพิเศษของเสื้อตัวนี้คือ มันเป็นเสื้อป้าย ข้อดีของมันคือสำหรับคนที่ไม่อยากโชว์หน้าท้อง หลาย ๆ คนก็จะมานั่งโกรธครูเคสว่าครูเคสคะทำไมครูเคสให้ใส่เสื้อเข้าไปในกางเกงตลอดเวลา คนอ้วนจะต้องทำยังไงอ่าวันนี้ครูเคสมีทางออกให้เลย เสื้อเขาเรียก wrap shirt มันจะมี detail เห็นไหมใช้ detail ขึ้นมาเพื่อเป็นการโชว์ว่าถ้าคุณใส่แบบทิ้งอ่ะมันก็ยังมีสไตล์มีความครีเอทีฟอะไรบางอย่างที่ดีไซเนอร์เขาใส่มาบนเสื้อผ้า ดูอย่างตัวนี้มันก็จะเป็นป้ายขึ้นมาอย่างนี้นะ หรือใครจะหาเป็นที่เป็นเป็นโบผูกก็ได้นะ ใส่กับกางเกงยีนใส่กับกางเกงอะไรก็ได้ แต่ครูเคสจะไม่ไปถ่าย photo shoot แบบนี้แน่ๆ อันนี้คือลุคแบบโอเค ถ้าคุณอยากสบายๆมันก็ยังพอไปได้เนาะแต่ว่าสำหรับครูเคสเนี่ยมันไม่พอเดี๋ยวครูเคสจะมา up look ให้ทุกคนดู วันนี้ครูเคสเลือกเป็นกางเกงขายาวทุกคนดู ถ้าครูเคสใส่เป็นกางเกงผ้าธรรมดา มันก็ดูธรรมดาธรรมดาโดยวันนี้ครูเคสอยากทำให้ความธรรมดาดูไม่ธรรมดากางเกงผ้าหนังสีน้ำตาล แล้วมันก็เป็น monochromatic ข้างบนสีน้ำตาลอ่อน ข้างล่างสีน้ำตาลเข้ม แต่น้ำตาลนี้มันก็จะออกแบบมีความเทาๆนิดๆเหมือนกันนะ อ่าโอ้โห ดู ถ้าใครเนี่ยมีไอเดียนะเสื้อฉันเรียบร้อยไปหรือเปล่าฉันต้องใส่กางเกงขายาวใส่กับอะไรดี กางเกงหนังเป็นทางออกที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นหนังสีดำหรือสีน้ำตาลนะ ใส่ขึ้นมานะ ปังทุกคน แล้วมันก็ดูแบบมีเสน่ห์ด้วยทุกคนดูสิครูเคสขอเพิ่มความสูงด้วยรองเท้าส้นสูง มันดูแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ทำไมดูธรรมดาธรรมดา แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดา เนี่ยแหละมันคือที่มาของการแต่งตัววิธีการคิดทัศนคติกับตัวเองทุกอย่างมันหล่อหลอมเข้ามาสำหรับคนที่ไม่อยากโชว์หน้าท้องนะ เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะ ด้วยความที่เสื้อเนาะคอวีลึกเหลือเกินครูเคสขอเพิ่มอ c เซสซอรีเข้าไปเป็นสร้อยเพื่อให้มันดูไม่เรียบเกินไปครูเคสขอเพิ่มกำไลเข้าไปอีกนะทุกคนแค่นี้เองเสร็จแล้วสองข้างไม่เหมือนกัน แล้วก็เป็นลุคที่เรียบๆมีเสน่ห์มากๆ ขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวนะคะ